วันนี้เราจะมา Unbox ห้องน้ำแมว WooHuloo กันนะคะ เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าแล้วนะคะ ก็สามารถทำการแกะกล่องได้เลยค่ะ ค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีคู่มือการใช้งานอย่างย่อมาให้นะคะ แล้วก็มี installation guide นะคะ ค่ะ มีอะแดปเตอร์ค่ะ ที่กรองทรายแมว ที่แถมมาให้อีก1ชิ้นนะคะ ฝาครอบส่วนถังเก็บของเสียค่ะ และก็จะมีหลังคาใส Panoramic Skylight นะคะ ที่สามารถแกะออกมาจากถุงได้เลย มีถุงคลุมมาให้นะคะ เพื่อกันรอยค่ะ และในกล่องก็ยังมีถุงขยะแถมมาให้1ม้วนนะคะ ใช้กับห้องน้ำแมว WooHuloo โดยเฉพาะค่ะ ตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 20 กิโลกรัมค่ะ รวมแพ็กเกจทั้งหมดนะคะ คราวนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ยกไม่ไหวเราสามารถดึงส่วนหัวน้องออกมาก่อนได้ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆยกค่ะ ตัวเครื่องนะคะ ออกมาได้เลยค่ะเครื่องนะคะต้องวางบนพื้นที่เรียบและแข็งแรงนะคะ เนื่องจากใต้เครื่องจะมีเซ็นเซอร์ ถ้าพื้นไม่เรียบจะทำให้เครื่องไม่ทำงานนะคะ จากนั้นนะคะประกอบฝาครอบเข้ากับถังเก็บของเสียค่ะ ค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นตัวล็อกตัวสกายไลท์นะคะ แล้วก็สามารถยกหัวส่วนหัวออกจากตัวเครื่องได้เลยค่ะในการถอดตัวถังนะคะ มาทำความสะอาดหรือว่ามา maintenance นะคะ ด้านข้างตัวถังจะมีแกนล็อกทั้งสองข้าง สามารถปลดแกนล็อกนะคะ แล้วก็ดึงตัวถังออกมาได้เลย เราก็จะเห็นพื้นที่ด้านในตัวเครื่องนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ เราจะทำการใส่ถุงขยะนะคะ โดยดึงถังเก็บของเสียออกมานะคะ ดึงแกนข้างบนออกค่ะ แล้วก็นำถุงขยะที่แถมมาให้นะคะสามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ ในกรณีที่หมดค่ะ สามารถใส่ลงไปแบบนี้นะคะ โดยที่พันด้านรอบนะคะ เสร็จแล้วใส่ตัวคลิปลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะคะ ในด้านถังกรองทรายนะคะ ก็สามารถดึงออกได้เช่นกันค่ะ ตัวแผ่นกรองทรายจากเท้านะคะ ในถุงทางเข้าสามารถถอดออกแล้วใส่กลับเข้าไปได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาสาธิตการเติมน้ำยานะคะ ด้านหลังของเครื่องนะคะจะมีจุกและช่องเติมน้ำยานะคะ สามารถเปิดจุกแล้วเติมน้ำยาลงไปได้ทั้งขวดเลยนะคะ 1 ขวดจะสามารถอยู่ได้ถึง 60 วันนะคะ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเครื่องนะคะ จะมีจุดที่ไว้สังเกตน้ำยานะคะ ว่าอยู่ในระดับไหนนะคะ แล้วก็จุดที่ไว้เสียบอะแดปเตอร์จะอยู่ด้านหลังเครื่องเสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเสียบปลั๊กได้เลยค่ะ หน้าจอแสดงผลของเครื่องนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ปุ่มนะคะ ปุ่มด้านซ้ายจะเป็นการเปลี่ยนโหมดของเครื่องนะคะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับภายในกล่องนะคะ ถูกใจนายสบายใจบ่าวแน่นอนค่ะ